สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำ ผัดเผ็ดหน่อไม้ดองนะครับ ตามสูตรร้านอาหารปิ่นไพรแม่สายหยุด น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับจังหวัดกาญจนบุรี
เมนูผัดพริกแกงไก่หน่อไม้ดอง
เริ่มต้นเลยนะครับ ก็เอาพับพริกแกงนะครับสำเร็จนะครับ
เหมือนเดิม เอ่อพริกแกงหนึ่งช้อน
หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ
หนึ่งช้อนโต๊ะ
ลงไปผัดให้มันหอมเลยนะครับ กับกระทะนะครับ เติมน้ำเข้าไปเล็กน้อย ใช้ไฟแรงนะครับ ผัด ผัดจนกว่ามันจะหอมนะครับ หลังจากนั้นก็เอาเนื้อไก่สับนะครับ อันนี้เป็นไก่ไทยนะครับ ที่สับไว้แล้วนะครับ ลงกระทะได้เลย คลุกลงไปนะครับ หน่อไม้ดองครับ ที่เตรียมไว้แล้วนะครับ เป็นหน่อไม้ดองที่สับไว้แล้วนะครับ เป็นเส้นเรียบร้อยนะครับ ลงไปผัด คลุกกับไก่และกับน้ำพริกแกงให้เรียบร้อยนะครับ คลุกให้เข้ากันเลยนะครับ
แล้วว่าเราแพ้เนี่ย แต่แบบ
หลังจากนั้นนะครับ
ร้อนร้อน
ก็จะ เติมเครื่องปรุงรส นะครับ
อืม
เล็กน้อยแล้วก็ผัดนะครับ
โอ้แล้วเราเดือนเมษาทำไงต้องติดพัดลมตรงไหนอะ ติดตรงนี้ไหม
ไม่ได้เราพัดลมมันดูด ต้องดูดต้องทำปล่องเอาปล่องออก
เหรอ เหรอ
น้ำตาล
เอาออกอ่ะ
เติมน้ำตาล อันนี้ก็ปรุงรสตามที่เราชอบได้เลยนะครับ
ตาล
น้ำตาลนะครับ เติมน้ำตาลไปหน่อยนึงนะครับ
อืม
พริกแกงจะมีรส
เลยร้อนแล้วเดี๋ยวเราต้องไปอาบน้ำ
เค็มรสเผ็ดร้อนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะครับ
ตอนนี้พี่แกงงั้นเลย
เติมน้ำเปล่าลงไปนะครับ
ทุกทันนี้ยัง อ๋อมาละ
น้ำเปล่าก็คอยเติมเรื่อยๆนะครับ
อะไร
เติมไปแล้วก็ผัดไปนะครับ ใบมะกรูดนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมนะครับ ของใบมะกรูดนะครับ เป็นใบมะกรูดที่ล้างน้ำสับ ไว้แล้วนะครับ ดูนะครับ เดือดเลยนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยนะครับ พอสังเกตดูนะครับ ว่าไก่เริ่มตึงๆสุกๆแล้วนะครับ เมื่อกี้เป็นใบกะเพรานะครับ ใส่ใบกะเพราลงไป ให้ความหอมนะครับ ของใบกะเพรา